สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเบลมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับขั้นตอนนะคะ แล้วก็ทำยังไงเราถึงจะเปิดใจแล้วลงมือทำสักที บางคนความรู้เยอะแน่นเลย ศึกษามาเยอะนะคะ แต่ไม่ลงมือทำสักทีเนี่ยมันเพราะอะไร จริงๆแล้วนะคะ มันเป็นเพราะเรามีจิตลึกๆในในการกลัว กลัวที่คนอื่นจะว่า กลัวคำพูดดูถูก หรือคำพูดไม่ดีจากคนอื่น ทำให้เรากลัวการลงมือทำถ้าคนที่แบบว่าไม่ค่อยสนใจใครสังเกตนะ ทำดีไม่ดียังไงทำก่อน ถ้ามันไม่ดีจริงเดี๋ยวกลับมาพัฒนานะคะ แต่เราอะกลัว คนกลัวคนไม่กลัวเลยต่างกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเบลมีสัญญากับน้องคนหนึ่งที่ทักมา ซึ่งทำให้เบลมีกำลังใจมากว่าเฮ้ยที่เราพูดทุกวันนี้ ยังมีคนอ่านคนเดียวก็ยังดีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรา บอกคนรู้จักหรือว่ามีใครรู้ว่าเราทำขายตรงอ่ะทุกคนเป็นยังไงคะเพราะว่ามีภาพไม่ดีกับคำว่าขายตรงอยู่ในใจใช่ปะ ทำให้รู้สึกกล้าๆกลัวๆแล้วรู้สึกแบบเคอะๆเขินๆอ่ะโอ้ขายตรงอะไรเงี้ยรู้สึกแย่พูดง่ายๆไอ้พวกขายตรงเงี้ย ถ้าใครบอกเบลว่าขายตรงเหรอไอ้พวกขายตรงเหรอเบลยิ้มใส่เลยนะเบลแบบรู้สึกดีเฮ้ยเขารู้ว่ะว่าเราทำขายตรงนะคะ เบลทำขายตรง ขายตรงยังไงอ่ะอย่างที่หนึ่งเบลขายสินค้าค่ะเบลไม่เคยหลอกไม่เคยอ้อมนะว่าคุณพี่อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อหลอกให้ซื้อของไม่มีเบลขายตรงๆเลยเบลมีโลชั่นนะเบลมีแปรงสีฟันนะยาสีฟันนะสินค้าเบลราคาเต็มเท่านี้ราคาสมาชิกเท่านี้เบลบริการจัดส่ง ขายตรงๆนะคะ ขายตรงอย่างที่สองคือเบลขายไอเดีย ลูกค้าอยากซื้อสินค้าที่ถูกลงนะคะเบลขายไอเดียในการซื้อสินค้าที่ถูกลงแนะนำเลยทำยังไง นะคะแล้วก็ขายไอเดียในการหารายได้เพิ่ม สอนทีมงานหรือสอนคนที่อยากจะมีรายได้เพิ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อตัวเบลโดยตรงแต่ว่าอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ย เบลก็ขายไอเดียการทำงาน ขายอย่างที่สองเนี่ยคุณไม่ได้เสียเงินซื้ออะไรเลยนะ แม้กระทั่งลูกค้าทีมงานไม่ได้เสียเงินซื้อเลยนะ แต่เบลขายให้ฟรีๆเลยไอเดียเนี่ยนะคะผลประโยชน์ของเขาอะเบลขายให้ฟรีแต่ขายอย่างที่หนึ่งอาจจะเสียเงินเพราะต้องซื้อสินค้าไปใช้แต่ขายตรงๆไงไม่ได้อ้อมนะคะ คิดให้ดีๆแล้วเราจะทำได้ถ้าเราไม่ลงมือทำเบลว่ากลัว กลัวคนที่บ้านจะดูถูกคนที่บ้านจะว่าเลอะเทอะไร้สาระกลัวเพื่อนร่วมงานรังเกียจกลัวเพื่อนรังเกียจโอ้ยไปทำขายตรงเป็นเพราะอะไรไม่ใช่เพื่อนรังเกียจตัวเราเองอะรังเกียจในงานที่เราทำนะคะคนที่เขาลุยอะ เขาไม่กลัวนะ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าพิสูจน์ให้เขาเห็นพิสูจน์ให้คนคนนั้นเห็นว่าเฮ้ยมันมันเป็นของดีแหละเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะแล้วก็จะทำทำทำจนกว่าจะได้ไม่ล้มเลิก แต่ที่ไม่ทำเพราะว่ากลัวกลัวคำดูถูก กลัวเหยียดโดนเหยียดนะคะจริงๆแล้วอ่ะกลัวไปเองตัวเองนั่นแหละเหยียดตัวเองเชื่อเบลนะคะแล้วว่าเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้จะมาพูดจริงจังอีกทีนึง ส่วนคนที่เป็นนักขาย ขายให้ตัวเองระดับแรกคือ Bronze Star กับ Silver Star อยู่กลางๆเนี่ยค่ะ ขายให้ตัวเองกับขายให้คนอื่น อยู่ในฐานะนักขาย อาจจะไม่ขายให้ตัวเองก็ไปขายให้คนอื่น รายได้คุณก็จะอยู่ในฐานะนักขายขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ได้นิดหน่อย นะคะ ส่วนระดับที่สองคือ Silver Star ไป Gold Star ก็คือเจ้าของร้าน มีความเป็นเจ้าของร้านมากขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเริ่มขยายสาขา เริ่มขยายกิจการของตัวเองโดยการไปหาสมาชิกเพิ่ม แนะนำก็ได้ กลัวการหาก็แนะนำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันมีคนสนใจมาทักเราเองนะคะ หาสมาชิกเพิ่ม แนะนำสินค้าของตัวเองได้มากขึ้น คนเป็นเจ้าของร้านนะจะต้องรู้ว่าเราขายอะไรและอะไรในร้านเราดี แล้วมันใช้ยังไง เราถึงจะเป็นเจ้าของร้านได้นะคะ เพจ Shopee Lazada เนี่ยจะมีบัตรสมาชิก เอ่อ บัตรขายออนไลน์ ปีละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท คุณต้องสมัคร แต่ถ้าสมัครแล้วไม่ขาย ไม่ต้อง ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องขายนะคะ เพราะว่ามันไม่คุ้มเสียปีละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วไม่ขาย ไปขายอย่างอื่น ขายในเพจก็ได้ โพสต์ได้ อ่า เราโพสต์บ่นนู่นบ่นนี่ได้ตามเฟซตามไลน์ ทำไมเราจะโพสต์หาเงินไม่ได้ จริงไหม เราไม่ได้ไปขอใครกิน เราไม่ได้ไปยืมใคร เราโพสต์ขายของเพื่อหาเงิน เราโพสต์บ่นนู่นบ่นนี่ว่าคนนั้นคนนี้ได้ ถ้าเราโพสต์ยังไงให้เราได้เงินนะคะ เพจ กลุ่ม เฟซไทม์ ไลน์ไทม์ นะคะ อย่าง Gold Star ขึ้นไปไปถึง Paradise ไปถึง Diamond ใหญ่ๆ รายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ย คือนักธุรกิจ เราจะไม่ค่อยขายของแล้วนะ เพราะว่าการขายเนี่ยมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถามอะไรมาตอบได้หมด ราคาเท่าไหร่ สินค้าใช้ยังไงอะไรตอบได้หมด เพราะว่าเราเริ่มจากการขายสินค้า ขายให้คนอื่น ขายให้ตัวเอง จนมาถึงเป็นเจ้าของร้าน สร้างร้านค้าเพิ่ม หาลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านเรา พอโตจาก Gold Star ขึ้นไปแล้ว ไม่ต้องขายแล้ว เป็นนักธุรกิจ สร้างเจ้าของร้านขึ้นมา เบลสร้าง Gold Star ขึ้นมาหลายๆรหัส เบลสร้างพี่เข็ม สร้างพัด สร้างสายสมร เขาคือเจ้าของร้าน แล้วกำลังให้เจ้าของร้านเนี่ยเป็นนักธุรกิจ ซึ่งมันอาจจะช้าหน่อย การเป็นนักธุรกิจ มันต้องเรียนรู้ทางด้านอารมณ์ เรียนรู้การบริหาร เรียนรู้การชนะใจตัวเองหลายๆอย่างนะคะ สามขั้นตอนหลักๆ อ่ะ เดี๋ยวเบลจะมาทำภาพให้ แต่ว่าช่วงนี้เบลจะยุ่งเรื่องการปิดยอด นะคะ ก็เลยช้า แต่อยากอัดคลิปทุกวันน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นทักเบลส่วนตัวมาได้เลย แล้วขอบคุณน้องคนนั้นมากๆ ชื่อไลน์คำว่าคนดี เดี๋ยวเบลก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเรื่องส่วนตัว เพราะว่าไม่ได้ต่อต่อจากตัวเบลนะคะ ทักมาขอบคุณแล้วก็บอกว่าฟังและอ่านที่เบลส่งตลอด ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เบลนะ